ผม นายประมวลแสงรัศมีเพนตอนนี้ทำสวนส้มโออยู่ประมาณสิบไร่สวนส้มโอ เฉพาะแปลงนี้ผมทำ ปลูกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ แต่ที่ผมทำมาจริงๆแล้วมันตั้งสามสิบปีแล้ว คือผมทำอยู่สามแปลงชุดแรกที่ผมลงผมลงทองดีเยอะส่งนอกที่นี่ทำส่งนอกกับต้นทุนมันสูงผมก็เลยหันมาทำตลาดในบ้านเราคือไม่เกี่ยงผิว เดิมทีตรงนี้เป็นที่นาคือที่นาข้าวมันถูก ก็ลองมาทำตัวนี้ดูเริ่มต้นจากที่ที่อีกแปลงหนึ่ง ทำแค่สองต้น ตั้งเกือบร้อยลูกอะ ส้มทองดีผมขายลูกละสิบบาท ผมก็มาคิดดูเอ๊ะ ลูกละสิบบาทแต่ ต้นหนึ่งถ้ามันเป็นร้อยลูก ผมได้สามพันแหละ ทีนี้ไร่นึงเราปลูกได้สามสิบกว่าต้นเนี่ยผมก็ได้สามหมื่นอะไรผมได้สามหมื่น ผมก็เลยคิดเอ๊ะมันดีกว่าทำนาคนซื้อกินก็มาซื้อที่ที่สวน คือผมก็ขายราคาสวนผม ซื้อร้อยโลผมก็ขายราคานี้แหละขายได้ขาวน้ำผึ้งกิโลห้าสิบทองดีสามสิบ เดิมที่ผมใช้เรือลาก เรือลากในร่องนี่แหละทีนี้ลากไปลากมามันเกิดมีแหนมีอะไรเนี่ยมันเข้าไปยัด ทีนี้ตอนหลังก็มาเปลี่ยนเป็นสายยางสายยางตามไปจุดจุดจุดไว้แล้วก็ลาก เอาอายุมากก็ทีไม่ไหวอีกแหละ ลากไม่ไหว ก็เลยมาเปลี่ยนเป็นระบบ ตัวสปริงเกอร์นี่ ตอนจะปลูกครั้งแรกอ่ะเราก็ต้องดูแลเรื่องพวกหนอนอ่ะหนอนตัวใหญ่กินไปหลนเลยนะตัวนั้นบนไม่ได้เลย แล้วก็จะมีพวกเพี้ยพอเป็นลูกนี่ ช่วงนี้ไม่ได้ฉีดยาไงผมไม่ได้หาคนฉีดยาไม่ได้ก็ เพี้ยไฟมันจะลงมันมีแหละครั้งปีหนึ่งมันต้องเจอแหละ แล้วก็ไปเจอตอนที่มันแก่ที่เราจะเก็บอ่ะแมงวันทอง ตัวนั้นก็ร้ายเหมือนกันมามาชัยชัยแล้วก็วางไข่เป็นหนอน ลูกจะเขียวกันนะจะจะเป็นแดงเลยเพี้ยไฟ ตอนที่เราจะเก็บนะอีกสักสามเดือนจะเก็บไม่ฉีด คือ คือปลอดสารพิษ แต่ไม่ใช่ไล่สารพิษ มันก็ไม่มีเทคโนโลยีอะไรมากนะก็ทำแบบ ที่เราเคยทำมานั่นแหละ ก็ค่อยศึกษามาไอ้ตัวไหนที่ว่าดีทดลองมันก็คือเก่านั่นแหละ ดูก่อนถ้าเดี๋ยวถามสมาชิกก็ดูก่อนเนาะเพราะถ้ามาช่วยเขาคงไม่มาช่วยดักรายบุคคลใช่ไหมเขาต้องเป็นกลุ่มใช่ไหมล่ะคือเราก็ต้องถามความเห็นชอบความต้องการของสมาชิกด้วย คือเราเป็นกลุ่มนะตอนนี้กลุ่มแปลงใหญ่ส้มโอแล้วส้มโอแปลงใหญ่แล้ว ก็อยากใช้ใช้กลุ่มมาพิจารณาคือถ้าจะมาช่วยเขาสมมติว่ามีโครงการอะไรจะเข้ามาเนี่ยผมก็จะเรียกสมาชิกเข้ามาคุยกัน ตลาดมันมีปัญหา ก็อยากให้มาดูแลตรงตลาดนี่แหละ ว่าแล้วก็มาแนะนำว่าไอ้ยังไง ทำลูกยังไงทำรสชาติยังไงมันได้ไหมก็อย่างเงี้ย มาแนะนำ มาช่วยเหลือ เรื่องตลาดเรื่องอะไรเนี่ยเพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีปัญหาเรื่องตลาดต่อไปอนาคตมันไม่แน่เลย มันอาจจะคนไหนก็ปลูกเยอะเขาแล้วมันอาจจะมีปัญหา อย่างเงี้ย